สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่หญิงและรถมือสองต่อรองได้ค่ะ วันนี้พี่หญิงนำรถสภาพดีราคาถูกนะคะมา confirm ให้กับทุกท่านอีกแล้วนะคะ รุ่นที่พี่หญิงนำมา confirm นี้เป็นรุ่นที่หลาย ๆ ท่านเรียกร้องมาค่ะ ซึ่งเป็นรถปีใหม่มาก ๆ นะคะ นั่นก็คือรถ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถปี สองพันสิบแปด เท่านั้นค่ะ และระยะทางที่ใช้ไปของเขานะคะ ใช้ไปเพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นสภาพที่เหมือนใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่หญิงจะพาทุกท่าน confirm สภาพพร้อมเปิดราคาให้คุณแบบคุ้มสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามา confirm โครงสร้างนะคะด้านหน้าของรถยนต์ Toyota Fortuner คันนี้กันนะคะ แล้วก็มาดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์เขาค่ะ ว่ามีความพร้อมในการที่จะนำไปใช้งานต่อหรือไม่ค่ะ สำหรับรถยนต์ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์เครื่อง สองพันสี่ร้อย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ซึ่งแรงม้าของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ทำแรงบิดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เนื่องจากทำแรงบิดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของเขาก็จะมีความพร้อมนะคะในการใช้งานมากๆค่ะ ความสมบูรณ์ของห้องเครื่องนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เนื่องจากว่ารถเพียงแค่ สอง ปีค่ะ ลูกค้าเดิมนะคะเขาเข้าสู่ตลอดนะคะ ในส่วนของของเหลวต่างๆนะคะ ฝาครอบแบตเตอรี่สายรัดครบถ้วนนะคะ ไม่มีร่องรอยของเอ่อน้ำมันนะคะที่ซึมออกมาตามรอยต่อต่างๆ รวมไปถึงนะคะฝากระโปรงด้านหน้าค่ะน็อตทั้ง สี่ ตัวนั้น ไม่มีร่องรอยของการแกะเพื่อนำฝากระโปรงไปทำสีค่ะ confirm ได้ว่ารถยนต์คันนี้ไม่มีการทำสีฝากระโปรงใหม่แน่นอนค่ะ และส่วนแก้มข้างนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยของการถอดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็รถคันนี้ปลอดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ส่วนคันหน้านั้นนะคะ ก็อยู่ในสภาพคงเดิมนะคะ คันหน้าไม่งอ ไม่มีอุบัติเหตุชนหน้ามาค่ะ
The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack.
หลังจากที่ confirm ในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ความสมบูรณ์ของห้องเครื่องยนต์ไปแล้วนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ รอบคันของเขานั้นมีความสมบูรณ์มากแค่ไหนค่ะกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ สองศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ค่ะ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าของเขานั้นนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่ดูโดดเด่นแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ รวมทั้งไฟหน้าที่เป็นแบบไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ ที่เรียกว่า Bi-Beam แอล อี ดี รวมทั้งหลอดโปรเจคเตอร์ค่ะ ซึ่งให้ลำแสงที่ส่องสว่างได้ไกลมากๆนะคะ และหลอด แอล อี ดี นั้นนะคะ จะทำให้รถของคุณมีความประหยัดพลังงานกันด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ พร้อมด้วยฝาครอบไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมดูหรูหราและลงตัวมากๆนะคะ ในส่วนของรถยนต์ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี สองศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรื่องของการออกแบบนะคะของตัวรถนะคะเขายังคำนึงถึงหลัก Aerodynamic ด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะใส่ในส่วนของ Aerofin ไว้รอบๆคันรถเลยทีเดียวนะคะ เพื่อช่วยให้รถของคุณนั้นนะคะ มีความคล่องตัวเวลาที่ขับขี่ไม่มีความต้านลมค่ะ ช่วยให้อากาศไหลเวียนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เรามา confirm รอบคันนะคะ กับสีภายนอกรถนะคะของ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ สีของเขานะคะคันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้พี่หญิงยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ รถมาถึงเราก็นำมารีวิวให้ทุกท่านดูเลยนะคะ ซึ่งขนาดยังไม่ได้ทำอะไรในส่วนของสีของเขานะคะ ยังสวยแล้วก็ใสใหม่ขนาดนี้นะคะ ออกไปนะคะคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็มีความพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ส่วนด้านหลังนั้นนะคะก็จะมีไฟท้ายนะคะที่เป็นไฟ แอล อี ดี Light Guidance นะคะ ซึ่งเป็นในลักษณะของไฟท้ายที่เป็นเส้นนะคะ ซึ่งทำให้ดูโดดเด่น แล้วก็ดูสวยงามหรูหราเลยทีเดียวค่ะ รวมทั้งสปอยเลอร์หลัง ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาเรียบร้อยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมี shark fin นะคะ หรือว่าครีบฉลามค่ะ ซึ่งมีส่วนทำให้รถของคุณดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการรับสัญญาณวิทยุด้วยค่ะ รวมทั้งหลังคานะคะที่ของเขายังใช้การออกแบบแบบ catamaran ด้วยนะคะสำหรับการออกแบบของ Toyota ค่ะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับในส่วนของยางของเขานั้นนะคะ พี่หญิงจะพาทุกท่าน confirm นะคะ ซึ่งยางของเขานะคะ ตอนนี้ยางที่ติดรถมาจะเป็นยางมิชลินค่ะ สภาพของยางนะคะสภาพยางยังใช้ได้อยู่นะคะ ซึ่งพี่หญิงดูปีผลิตแล้วนะคะ ปีผลิตของเขาจะอยู่ที่ปี สิบแปด นะคะ พี่หญิงคาดว่าน่าจะเป็นยางติดรถค่ะ แต่ว่าก็ยังสามารถใช้ได้อีกสักระยะเลยทีเดียวนะคะ ซีรีส์ของยางค่ะจะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ในล้อแม็กของเขานะคะจะเป็นล้อแม็ก สิบแปด ซึ่งการออกแบบล้อแม็กนั้นให้อารมณ์สปอร์ตมากๆนะคะ เข้ากับรถยนต์คันนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะของรถยนต์ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะว่า ด้านข้างของเขานั้นจะสวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากแค่ไหนค่ะสำหรับคันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาแล้วเรียบร้อยรวมถึงนะคะ บริเวณมือจับนะคะทั้งสี่ด้านนะคะ ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมพร้อมด้วยนะคะถ้วยรองมือจับนะคะ ที่ป้องกันรอยขีดข่วนจากเล็บของคุณด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีคิ้วกันสาดที่ติดมาแล้วเรียบร้อย รวมไปถึงนะคะราวหลังคาที่เป็นที่ยึดเกาะนะคะกับแหลกเวลาที่คุณเดินทางคุณสามารถขนสัมภาระได้นะคะ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับรถยนต์สไตล์ พี พี วี แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อนะคะสำหรับรถยนต์ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี คันนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามา confirm สภาพนะคะในส่วนของห้องโดยสารนะคะ แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานที่อยู่ภายในรถยนต์คันนี้ค่ะ พี่หญิงขึ้นมานะคะบนรถคันนี้นะคะ พี่หญิงมีความรู้สึกว่าเหมือนรถใหม่ป้ายแดงมากๆนะคะ สภาพเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ กับ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นรถใช้งานเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น ระยะทางที่ใช้ไปอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ซึ่งการใช้งานของเขานั้นนะคะ ถือว่าไม่ได้โทรมเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรถเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนนะคะว่าในเรื่องของทัศนวิสัยของรถยนต์ลักษณะที่เป็น พี พี วี แบบนี้นะคะ จะได้ในเรื่องของทัศนวิสัยที่ดีอยู่แล้วนะคะ เราสามารถมองเห็นรอบคันได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะสำหรับในเรื่องของทัศนวิสัยของเขาค่ะ รวมถึงอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆนะคะของ Toyota Fortuner คันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่เบาะนะคะ เบาะผู้โดยสารนะคะ และเบาะผู้ขับขี่นั้นเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของถุงลมคู่หน้าของเขาก็มีนะคะ และยังมีถุงลมที่เป็นม่านถุงลมหรือว่า Side Curtain Airbag นะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยทีเดียวนะคะ เป็นถุงลม เจ็ด ตำแหน่งนะคะ ซึ่งเป็น อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยที่เรียกว่า Passive Safety นะคะ ซึ่งนอกจากจะมีโครงสร้าง จี โอ เอ แล้ว เราก็ยังมีในส่วนของถุงลมที่ทำงานควบคู่กับเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติ ซึ่งเป็นในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานพื้นฐานที่เขาใส่มาให้ครบอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูการออกแบบด้านหน้านะคะ บริเวณคอนโซลแล้วก็แดชบอร์ดนะคะ ซึ่งของเขานั้นคำนึงในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ ที่จัดวางได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยค่ะ ที่เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ในรถยนต์ได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก้านพวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ ซึ่งสามารถควบคุมหน้าจอเครื่องเสียงด้านหน้าได้นะคะ ซึ่งการใช้งานนะคะ ควบคุมหน้าจอเครื่องเสียงนั้นสามารถทำได้ สองตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือควบคุมผ่านที่พวงมาลัย multifunction หรือสามารถใช้งานแบบ touch screen ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่ามีความสะดวกสบายสูงสุดเลยสำหรับคุณนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีฟังก์ชันการรับสายและวางสายโทรศัพท์มือถือในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในเวลาที่คุณขับขี่ด้วยรวมทั้งการโทรออกด้วยเสียงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมีรองรับในรถยนต์ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบแปด คันนี้เรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านขวานะคะของก้านพวงมาลัยนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่คุณสามารถควบคุมหน้าจอตรงกลางได้ที่เป็นหน้าจอ Information นะคะ ที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะโชว์ในลักษณะของอะไรนะคะ โชว์ Information ก็ได้ โชว์เป็นในส่วนของเครื่องเสียงก็ได้ โชว์ Navigator ก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณจะเลือกเลยนะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอตรงกลางนะคะ ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างมาตรวัดนะคะ ที่เป็นมาตรวัดรอบและมาตรวัดกิโลเมตรต่อชั่วโมงของเขานั่นเองค่ะ และด้านล่างนะคะของก้านพวงมาลัยทั้งสองด้านนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ paddle shift นะคะ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้นะคะ ในโหมดของเกียร์ธรรมดาที่ได้แบบเกียร์ธรรมดาแท้เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งให้อารมณ์การขับขี่ที่สนุกขึ้นนะคะ แบบสไตล์เกียร์ธรรมดานะคะ และถัดมานะคะเรามาดูนะคะฟังก์ชันของเขานะคะที่บริเวณคอนโซลกลางกันค่ะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ พร้อมด้วยในส่วนของการออกแบบคันเกียร์นะคะ ที่เป็นแบบฟันปลานะคะ ที่ทำให้คุณไม่ต้องกังวลใจว่าคันเกียร์ของคุณจะเลื่อนได้อย่างง่ายดายในขณะที่คุณขับขี่อยู่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีโหมดการขับขี่ที่ทำให้มีความสนุกขึ้น และประหยัดขึ้นด้วยนะคะ ด้วยโหมดของ Eco Mode และ Power Mode ที่ทำให้คุณเลือกได้อย่างใจที่คุณต้องการเลยทีเดียวค่ะ ถ้าอยากประหยัดนะคะก็สามารถเลือก Eco Mode ถ้าอยากต้องการกำลังนะคะ ก็เลือกเป็น Power Mode ค่ะ และถัดมานะคะปุ่มที่คุณเห็นอยู่นะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์รถยนต์นะคะ พร้อมด้วยมีตัวอักษรว่า off นะคะ ที่อยู่ด้านล่างของตำแหน่ง Eco Mode และ Power Mode นั้นก็คือเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะคะ ถือว่าเป็น อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยที่เรียกว่า Active Safety นะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันก่อนการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถือได้ว่านะคะในส่วนของอุปกรณ์นะคะใช้งานอุปกรณ์มาตรฐานของเขานั้นนะคะ ครบถ้วนนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะคะ พี่หญิงอยากจะบอกว่าถ้าใครช้านะคะ อดแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่ารถยนต์รุ่นนี้นะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดณตอนนี้มากๆเลยนะคะ พอพี่หญิงได้มาใหม่พี่หญิงก็นำมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของเลยทีเดียวค่ะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบแปด สองจุดสี่ วี ดีเซลขับเคลื่อนสองล้อคันนี้ค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด คันนี้ค่ะ ถ้าหากท่านไหนที่รออยู่นะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ พี่หญิงจำได้ว่าถามพี่หญิงกันมาเยอะเหลือเกินนะคะ วันนี้พี่หญิงเอามาเสิร์ฟคุณแล้วนะคะ อย่าช้านะคะ ถ้าช้าหมดอดไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ยังไงก็ติดต่อพี่หญิงมาได้ค่ะ วันนี้พี่หญิงมีข้อมูลดีๆนะคะ หรืออยากจะให้พี่หญิง confirm สภาพรถเพิ่ม ก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะ หรือจะสอบถามในส่วนของ Finance นะคะ หรือว่ายอดจัดหรือเงื่อนไขต่างๆ พี่หญิงก็ยินดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าใน vlog หน้า พี่หญิงจะนำรถสภาพดีราคาถูก รุ่นไหนมาฝากคุณอีกค่ะ จะโดนใจคุณหรือไม่รอชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Say hello to New York City.